เรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นพื้นเรียบๆแบบนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรสักอย่าง มีแต่เงินนะครับที่เราจะต้องหาซื้อเอาเองนะครับซึ่งการหาเงินก็ต้องช่วงแรกก็ต้องหาจากการตี พวกนี้แหละเนาะ ตีไอ้อะไรนะไอ้สลามเนี่ยนะครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับ admin shop ก็คือเป็นโต๊ะสำหรับซื้อขายนะครับ เราสามารถที่จะซื้อหรือขายก็ได้นะอย่างเช่น slime ball เนี่ย แต่ว่าราคามันถูกมากนะครับ ราคามันถูกมากเลยนะ ก็ ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีลง mod อื่นๆเสริมมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเราต้องอยู่ในดินเท่านั้นน่ะ ทางเดียวที่เราจะรอดนะครับต้องอยู่ใต้ดินอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมมันเป็น bedrock แล้ว ซึ่งมันมีพื้นที่ให้เราแค่3บล็อกเอง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่น้อยมาก ใช้มือขุดยิงกันต่อ เดี๋ยวเราต้องมาสร้างตัวกันสักเล็กน้อยนะก่อนที่จะรีบไปฟาร์มเงินนะครับผม มันจะมืดๆหน่อยแล้วนะช่วงแรกๆเนี่ย โอเคฟาร์มเงินกันต่อไป ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันถึงกระตุกนะช่วงแรกๆมันค่อยกระตุกเลยผมบอกเลยเล่นๆไปสักพักหนึ่งเวลาสร้างอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆเองมันก็กระตุกแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรเหมือนกัน10 บาท โอ้ต้นละ10 บาทเหรอ เอามา2ต้น แล้วก็ ขายสลามบอลไป ดินก็ขายมันให้หมดไปเลย ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วเดี๋ยวอย่าไปเผลอขาย sapling แล้วกัน <laughs> ตรงนี้แล้วก็ปลูกตรงนี้ แล้วก็ ปิดไป โอเคทีนี้เราก็ใช้มือ หรือใช้ขวานก็ได้ความเร็วพอกัน ขุดดินไปก่อนมันจะมืดหน่อยนะทุกคน ต้อง sorry ด้วยนะครับ จริงๆเนื้อซอมบี้เราสามารถเอามากินได้เนาะ ประทังชีวิตช่วงแรก ตอนนี้ควรประทังอย่างมากเลยตอนนี้เพราะว่า จะตายแล้วเนี่ยเลือดลดไวมากเอ้ยไม่ใช่ ขีดอาหารทำไมมันลดไวจังวะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนนี้มันสว่างหน่อยไม่มืดมากก็อยู่แถวๆนี้ไปก่อน ไปโจะๆกันต่อไป เดี๋ยวเราอาจจะ ข้ามไปในช่วงที่มันพอจะมีของหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้ถือว่าเป็นช่วงเปิดคลิปนะครับเนาะ ไปลุยกันเลย เข้าสู่เช้าวันที่2แล้วผมก็ยังไม่ค่อยมีอาหารกินนะแต่ก็ ขุดดินแล้วก็ขยายพื้นที่ไปได้นิดหน่อยแล้วนะครับแล้วก็ดูตัวนี้ดูเลือดผมดิ กับเงินมีอยู่140แล้วนะเงินตอนนี้ แต่ว่าเลือดแต่ไม่มีเงินนะพอมีจะตั้งตัวได้นิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวต้องตกสลามหาเงินไปเรื่อยๆตอนนี้ผมอยากได้ไอ้นี้ที่สุดเลย คือก้อนหินนะครับแต่ยังไม่ได้ดูราคาเลยว่าก้อนหินมันก้อนนึงมันกี่บาท ไอ้ cobblestone อ่ะ จะได้เอามา craft ทำ เตาเผานะครับผม เราจะได้มีถ่าน กันสักที นะจะได้มีแสงสว่างนะครับ เดี๋ยวผมมาตัดไม้นี่ก่อน เผื่อจะมีแอปเปิล drop ให้เราบ้าง โอ้โหทำไมมัน อัตคัดและขัดสนขนาดนี้วะไม่มีแอปเปิล drop เลยเหรอ อุ้ย ชีวิตทำไมมันเป็นได้ขนาดนี้ คนอะไรมันจะซวยขนาดนี้วะทุกคน <laughs> คนอะไรมันจะซวยขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาดูซิว่า cobblestone น่าจะก้อนละ20ถ้าก้อนละ20ก็จะอยู่ที่160เนาะสำหรับการหาแสงสว่าง160แล้วขาดอีกเฮ้ย เราขาดอีก9บาทเอง อีก9บาทใช่ไหมเดี๋ยวผมปลูกตรงนี้ ปลูกตรงนี้ปลูกเข้าไป ปลูกเข้าไป ปึ๊บ อ๋อแล้วก็ปลูกไล่ปลูกแถวนี้ให้ทั่วๆ โอเค อีก9บาทครับผม พยายามอย่าตายซะก่อนเพราะเราโดนสะกิดทีเดียวเราก็ร่วงแล้วนะเนี่ย9บาทครับเราจะได้แสงสว่างแล้ว อย่างน้อยค่ำคืนนี้ก็จะได้ ขุดดินกันต่อยาวๆเพลินๆได้ แล้วมันก็ยังได้มีอะไรทำนะถึงมันจะไม่ได้นอนก็เถอะ อุ้ย มาแล้ว160บาทกูไปละ โอ้ยนึกว่าจะไม่ถึงโอ้ยเฮ้ยเลือดสิ่งเดียว หาย โอเค ลูกธนู ก็ขาย อู้ผมมีไอ้นี่อยู่นี่หว่า MRE Pack แต่ว่า มันบวกตั้ง32เลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ก็อยู่ที่160บาทจัดมาแล้ว เราจะได้มีแสงสว่างกันสักทีนะทุกคน จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเข้าไป อ่าฮ่ามาแล้วครับผมทอชของเรา โจะตรงนี้หนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง สว่างโล่งโจ้ง มาอีก มาอีกมา ตรงนี้แถวๆ บ้านเรานี่ก่อน อะไรไม่ว่ากันมันเกิดภายในบ้านเราไว้ก่อน ไอ้ส่วนของด้านนอกเนี่ยช่างมัน ผมจะพยายามไม่ตายนะเพราะว่า ผมอยากจะเก็บเลเวลเอาไว้เผื่อได้ใช้ในภายภาคหน้าเนาะ อ่าฮะอ่าฮะแล้วก็โอ้โหแล้วก็อ่าฮะ แล้วก็ เอาให้มันสว่างให้ทั่วก่อนในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย ตรงอื่นช่างมันก่อน หรือผมจะตัดสินใจกิน MRE เลยดีวะ แต่ได้ผมไม่รู้มันใช้ยังไงดิ ในมอดไมกัน ผมไม่รู้มันเปิดใช้งานยังไงอะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมนึกมีความคิดอยากจะออกไปปักท็อตข้างนอกมากๆเลยนะ ไปได้นะ แต่ผมต้องมีเลือดก่อนเนี่ย เย้รีเลือดเลยจังหวะนี้ รีเลือดพร้อมลุยเลย โอ้ต้นไม้โตอีกแล้ว เก็บมาอ้ายมีแอปเปิลด้วยอีกหนึ่งลูกสวยดิอย่างนี้ หวานเจี๊ยบหวานจ่อย อุ้ยซอมบี้เกิดแล้ว ซอมบี้เกิดแล้ว แล้วก็หยิบมาแล้วก็วางไปอีก เชบ เชบอันนี้ก็ ทำขนแกะไว้หนึ่งอันอย่าแมงมุมไง ผมทำดาบไม้ด้วยอันหนึ่งดีกว่า ชึบ ชึบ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 น่าจะเป็นอาวุธที่ดี มัน damage น่าจะพอๆกับขวานนะขวาน 6.5 อันนี้ 4 ขวาน damage ดีกว่าแต่ว่ามันได้ช่วงสั้นๆไงแต่ดาบแต่มันได้ช่วงยาว ปักท็อตแถวบ้าน ปักท็อตแถวบ้านไม่มีอ่ะ นี่ นี่ไง นี่ไง นี่แน่ เวทเราโอเคตัดต้นไม้ผ่านแล้ว โต๊ะคราฟเราก็แค่ เวทโต๊ะคราฟเดี๋ยวเราก็แค่ไปทุบโต๊ะคราฟเราออกเอามาถือ แค่นั้นแหละ แถวบ้านแล้วก่อน โอ้ ผม ปิดไอ้นี่ไว้ใช่ไหมเนี่ย smooth light แสงไฟอย่างกากเลย ต้องการให้มันลื่นที่สุดผมไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรอ่ะมันถึงได้ กระตุก กระตุกเลยอ่ะ frame rate มันตกจัดเลยอ่ะ บ้านกัน เห็นแล้วขัดลูกตามาก เออ อุ๊ยวิลเลเจอร์ชาวบ้าน ไม่แน่ทุบซะเลย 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 ไม่แน่แห่ทุบซะเลย ใครมาก็ทุบหมดแล้วครับต้องการตังครับตอนนี้ไม่ได้ต้องการอย่างอื่นครับ skeleton เป็นอีกหนึ่ง ที่เราต้องการเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างยิ่งเลยเป็นอย่างยิ่งเลย แต่จริงๆก็ต้องการแมงมุมมากกว่านะ จะเอาใยมันไปทำเตียงนอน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  เตียงนอน มาเลยแมงมุมแมงมุมที่รัก drop ใยเยอะๆหน่อยไม่ drop เลยเว้ย เอ๊ะ ไอ้เหี้ย เลือดเรานี่ถือว่าแทบจะเป็นอมตะช่วงนึงนะถ้าเรากิน MRE เข้าไปอ่ะเพราะว่ามันรีตลอดไงรีตลอดอาหารเรามันรีตลอดตรงเนี้ย มันเลยทำให้แบบว่าเลือดเรามันก็จะรีเรื่อยๆด้วย โดนตีก็รีโดนตีก็รี อู้อูมีธนู มีธนูมูธนี จุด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  แต่ยังไม่ใช้หรอก โอ้มีเงินอีกหน่อยหนึ่งละ มีเงิน30 บาทละ ก็ทอช หยิบมาโจะโจะ ผมลืมออกดิส อุ้ย ผมไปได้แอนดิไซต์มาจากไหนอะ เดี๋ยวนะ ไปได้ andesite มาจากไหนวะ โอเค แล้วก็จะมี quest ทำเตียงนะครับฆ่าซอมบี้อะไรพวกนี้นะ Player Challenge Welcome โอเค นี้ นี่ก่อน มาอีกแล้วต้นไม้ไม่โอ๊กมาอีกแล้ว เอ๊ะ andesite alloy มาจากไหนวะ น่าจะจากซอมบี้แหละซอมบี้ตัวไหนมันถือ andesite alloy อยู่วะ ไหน ไอตัวไหนอยากลองของ ฮะ ไอตัวนี้เหรอ ไอตัวนี้เหรอ มาดิโอ้โหธนูแรงจังวะ โอ้โหธนูแรงนี่หว่า อุ้ยธนู OP จัด ยังแรงไม่รู้เลยนะว่าธนูมันแรงขนาดเนี้ย เลือดหาย 3-4 หลอดเลยสลามตัวใหญ่ยิง2ทีตาย เราฟัน 3-4 ทีนะสลามตัวใหญ่อะแต่ว่าธนูนี่ยิง2ทีคือเรียบร้อยเลย ถ้าเราได้เตียงเราก็จะผ่าน quest ด้วยนะ ถ้าเราทำเตียงได้เราก็จะผ่าน quest ด้วย อันนี้คืออะไร Zombie Villager เส แกะ ราคาอยู่ที่ โอ้ what the fuck มีไหมเนี่ย5 4 อันก็20อันนี้คือได้1อันใช่ไหม20 บาท นี่ไงได้แล้ว ได้แล้วนี่ เตียงนอน เย่ โย โห quest เตียงนอนมาแล้วจ้า โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม วันแรกช่างยากเย็นนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครชอบกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะ อยากติดตามซีรีส์นี้ต่อๆไปก็กดติดตามเอาไว้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย